เวลาที่เราคิดถึงอาหารเช้านะครับคุณผู้ชมจะต้องคิดถึงปิ้งขนมปังอย่างแน่นอนใช่ไหมครับเพราะว่าขนมปังเนี่ยครับเขาเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดีนะครับนอกจากให้พลังงานกับเราแล้วเขายังให้แคลเซียมและวิตามินมากมายทีเดียวแต่คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เคยรับประทานเครื่องดื่มที่มีส่วนประกอบเป็นขนมปังเป็นอาหารเช้าใช่ไหมครับซึ่งขนมปังวันนี้ที่ผมจะใช้นะครับเป็นขนมปังโฮลวีตครับขนมปังโฮลวีตก็ทำจากข้าวไม่ขัดขาวนะครับนั่นหมายความว่าจมูกข้าวแล้วก็เยื่อหุ้มเมล็ดข้าวเนี่ยยังอยู่ครบเวลาที่เรารับประทานนะครับเราจึงได้คุณค่าเหมือนกับการทานข้าวซ้อมมือหรือว่าข้าวกล้องเลยครับ สำหรับสูตรนี้ผมใช้ขนมปังทั้งหมด3แผ่นครับใส่ขนมปังลงไปในหม้อตามด้วยนมนะครับให้นมของเรามีระดับที่ท่วมแผ่นขนมปังครับตั้งไฟครับพอเขาเดือดเราก็ลดไฟลงเคี่ยวต่อประมาณ3นาทีจนขนมปังของเรามีเนื้อที่นุ่มครับปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็น้ำผึ้งมากน้อยแล้วแต่ความหวานที่ชอบครับ เอาละครับพอนุ่มดีแล้วพลก็ยกออกจากความร้อนนะครับนำมาใส่เครื่องปั่นน้ำครับจะสังเกตนะครับว่าเครื่องปั่นน้ำที่พลใช้เนี่ยครับโถเขาเป็นแก้วนะฮะก็เลยสามารถทนความร้อนได้ครับนอกจากนั้นนะครับเวลาที่คนคิดถึงเครื่องปั่นน้ำก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะเครื่องปั่นน้ำปั่นน้ำได้อย่างเดียวหรือเปล่าจริงๆแล้วถ้าคุณผู้ชมลองดูนะฮะฟังก์ชันของเขาเนี่ยครับมีทั้งสามารถปั่นน้ำแข็งปั่นเครื่องดื่มนะฮะอันนี้นะครับเป็นรูปเหมือนจานอาหารก็คือว่าสามารถปั่นพวกพริกแกงอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับเอาละครับแต่วันนี้พลใช้ฟังก์ชันของการปั่นเครื่องดื่มนะครับซึ่งเครื่องนี้นะครับเขาจะมีเนี่ยฮะฝาด้านบนให้เราสามารถ เติมส่วนประกอบอะไรลงไปเพิ่มได้นะครับในการปั่นครั้งนี้นะครับผมจะเปิดไว้ให้เขาสามารถระบายอากาศได้นะครับเพราะว่าเขายังร้อนอยู่เอาผ้าเนี่ยฮะปิดไว้เบาๆแบบนี้นะครับแล้วเราก็เดินเครื่องได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับแหมเพื่อความเท่นิดหนึ่งนะฮะเวลาเสิร์ฟเราสามารถใช้ก้านซินนามอนนะครับเป็นตัวคนได้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือเครื่องดื่มที่มีชื่อว่าเครื่องดื่มขนมปังที่พลทำให้คุณเป็นอาหารเช้าในวันนี้ครับ